สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราอยู่กันที่มูวีโอทาวยูจินมาถ่ายหนังโฆษณาเรื่อง ยาแห่งความหวังของ จี พี โอ องค์การเภสัชและยาค่ะ
ตอนนี้แต่งหน้าแต่งตัวพร้อมถ่ายซีนแรกแล้วค่ะ ฉากแรกจะเป็นฉากที่พบหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่สองแม่เพียวป้อนยาน้ำออฟกันนะคะ ฉากสามแล้วค่ะ ฉากนี้กังวลมากเลยว่ายูจินจะเล่นได้ไหม เป็นฉากที่ยูจินต้องโดน แม่เพียวฉีดยาแล้วต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกัน ทีมงานก็ลุ้น ผู้กำกับก็ลุ้น ทุกคนก็ลุ้นนะคะว่ายูจินจะทำได้ไหม มาดูกัน ยากมากค่ะ ซีนอารมณ์ฉากนี้ ยูจินต้องร้องไห้ครั้งแรก ยูจินทำได้ค่ะ ผ่านฉลุยเลย การถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยดีมาก อันนี้ก็เป็นฉากสุดท้ายแล้ว ออฟวิ่งเล่นอย่างมีความสุขกับเพื่อน
ฝากผลงานหนังโฆษณา ยาแห่งความหวังของยูจินด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย